สวัสดีครับครับ ผมชอบคุณม้านะครับ ผมชื่อเอสติ๊กคัมไม่เค ครับ ผมคือ เหลือสามนะครับพี่น้อง Need for Speed โทบี้มาเชียรับบทโดยคุณเซเวสได้บอกกับข่าวว่า ทางผู้กำกับหนังได้บอกว่าจะมี Need for Speed ภาค 2 ปี 2021 หรือ 22 นี่แหละ นักแสดงดีโนบูสเตอร์ คุณน่าจะรู้นะครับว่าดีโนบูสเตอร์ได้โดนจับใน Need for Speed ภาคหนึ่ง และนักแข่งคนอื่นได้รถคว่ำหมดเลยครับ คุณน่าจะรู้นะพีทตายไปแล้ว แต่ภาคสองว่าพีทจะปรากฏตัว ผมยังไม่แน่ใจผมให้หนังเฉลยก่อนว่าพีทรอดมาได้ยังไง คุณน่าจะรู้นะดีโนบูสเตอร์ได้ชน หลาท้ายพีทจนพีทรถคว่ำไฟไหม้ ครับ ฟอร์ดมัสแตงคันนั้นน่าจะกลับมาอีกใช่ไหมครับ เพื่อนเก่าของโทบี้มาเชลอะครับ ครับ แค่นี้นะครับข่าว Need for Speed ภาค 2จบลงนะครับ อย่าลืมไปดูSuicide Squad ภาค 2ด้วยนะครับ